สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนมารีวิว Glock สี่สิบแปด รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า กันครับ ปืนพกขนาด เก้า มิลลิเมตร แบบบางที่ยังคงสร้างความประทับใจให้กับทั้งผู้ใช้งานสายพกซ่อนและแฟนพันธุ์แท้ Glock ทั่วโลกเริ่มจากดีไซน์ภายนอก Glock สี่สิบแปด ยังคงความเรียบง่ายตามแบบฉบับของ Glock โดยมีขนาดบางเฉียบเล็กกว่ารุ่น Glock สี่สิบสาม เอ็กซ์ เพียงเล็กน้อยทำให้พกพาได้ง่ายมากในขณะที่ยังให้ความกระชับและควบคุมได้ดี ตัวโครงปืนทำจากโพลิเมอร์ที่มีความแข็งแรงแต่น้ำหนักเบาพร้อมกับผิวเคลือบ เอ็น ดี แอล ซี สีดำด้านบนลำกล้องซึ่งดูทันสมัยและเพิ่มความทนต่อการกัดกร่อนได้ดี ในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Glock ได้ปรับปรุงลายเส้นเซาะร่องด้านหน้าลำกล้องเพื่อให้จับสไลด์ได้มั่นคงยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มือเปียกหรือตื่นตระหนก ด้ามจับได้รับการปรับให้เหมาะมือมากขึ้น มีการขยายบริเวณปากแมกกาซีนเล็กน้อย และมีลวดลายกันลื่นใหม่ที่ให้การควบคุมที่มั่นใจยิ่งขึ้นต่อมาในเรื่องของสมรรถนะ Glock สี่สิบแปด สามารถยิงได้อย่างราบรื่นด้วยแรงถอยกลับที่น้อยลง เพราะใช้ลำกล้องที่ยาวขึ้นและระบบสปริงแบบใหม่ที่พัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ความแม่นยำถือว่าดีเยี่ยมในระยะใกล้และระยะกลาง โดยมีระยะเล็งที่ยาวกว่าทำให้ยิงได้แม่นขึ้น ไกปืนมีจังหวะที่นิ่งและคมพร้อมกับรีเซ็ตที่สั้นตามมาตรฐานของ Glock ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความน่าเชื่อถือแมกกาซีนแบบแถวเดียวบรรจุได้ สิบ นัด ซึ่งถือว่าให้ความสมดุลระหว่างความจุกับการพกพาได้ดี และยังสามารถเปลี่ยนเป็นแมกกาซีนแบบ สิบห้า นัดจากผู้ผลิตเสริมได้สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีการอัปเกรดลำกล้องแบบใหม่ที่มีความละเอียดสูงขึ้น ให้กลุ่มกระสุนที่แม่นยำกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน จุดเด่นที่ทำให้ Glock สี่สิบแปด แตกต่างจากปืนพกบางรุ่นอื่นๆ คือมันให้ความสะดวกในการพกซ่อนโดยไม่เสียความสามารถในการควบคุมเวลายิง ผู้ใช้สามารถจับได้เต็มมือและควบคุมการยิงได้ดีมาก ต่างจากปืนพกบางรุ่นที่มีขนาดบางแต่แรงถอยกลับสูง Glock สี่สิบแปด ให้ความสมดุลที่ยอดเยี่ยมนอกจากนี้ยังมีระบบเซฟสามชั้นของ Glock ที่ทำงานร่วมกันอย่างปลอดภัยและที่พิเศษสำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือรองรับระบบ มอส Modular Optic System ที่สามารถติดตั้งกล้องจุดแดงขนาดเล็กได้จากโรงงานโดยไม่ต้องเจาะสไลด์เพิ่ม ซึ่งเหมาะมากสำหรับผู้ใช้งานยุคใหม่ที่ต้องการความแม่นยำสูง และยังใช้งานร่วมกับแมกกาซีนและซองของ Glock สี่สิบสาม เอ็กซ์ ได้อีกด้วยในเรื่องราคา Glock สี่สิบแปด ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงอยู่ในระดับกลางของ Glock โดยเปิดตัวที่ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ หรือราวๆ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ซึ่งถือว่าให้ความคุ้มค่าทั้งในเรื่องความทนทาน ความแม่นยำและการสนับสนุนจากอุปกรณ์เสริมจำนวนมาก สุดท้ายนี้ Glock สี่สิบแปด ปี สองพั พันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากในตลาดปืนพกพา มันมีความบางน้ำหนักเบาแม่นยำและเชื่อถือได้ตามแบบฉบับ Glock อย่างแท้จริงไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ใช้งานมือใหม่หรือมือเก่าที่กำลังมองหาปืนพกที่ใช้งานได้จริงและมีประสิทธิภาพสูง Glock สี่สิบแปด รุ่นนี้ควรอยู่ในลิสต์ของคุณอย่างแน่นอน ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามเพื่อรับชมรีวิวใหม่ๆจากช่องของเรา